สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างคะหยุดอยู่ที่บ้าน คุณครูยาหยีมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคย คุณครูยาหยีก็มีเกมมาให้เด็กได้เล่นอีกนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูยาหยียังมีคุณครูหลาย ๆ ท่านที่อยากจะมาพบเจอเด็ก ๆด้วย ไปเจอกับคุณครูเลยค่ะ คนแรกนั่นก็คือ Teacher เมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะอยู่บ้าน ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ เจอกันค่ะ
อ่าคุณครูยาหยีและคุณครูเมย์ก็ไม่ได้มาสองคนนะคะ ยังมี teacher อีกหนึ่งท่านนั่นก็คือ teacher เดเมียนค่ะ
Hello! Hello everybody. I hope you're all staying safe at home, wearing your face masks. I hope you're washing your hands and staying hygienic. We have a game for you today and we hope you have fun staying at home playing with your parents.
โอเค เด็กๆ คะ ก็ยังมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะมาพบเจอกับเด็กๆนะคะ นั่นก็คือ Teacher จ้าจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ Teacher จ้าจ๋าค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาล้อเล่นเกมกับ Teacher เดเมียนนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะชนะระหว่างทีม Teacher จ้าจ๋าแล้วก็ทีม Teacher เดเมีย
อ่า
น
ไปดูเกมสนุกๆกันเลย เย้
Teacher Jaja and I are going to explain the game we have for you to play at home. We need to have a bucket and twelve or eleven small toys, any size, any size. And we're going to run, run, run as quick as we can and put each block or toy inside the bucket. And we're going to run, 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 run. Stop! And whoever is first, me or Teacher Jaja, will get an apple! Yay! <laughs> That is who you, that's what you get when you are first, an apple.
โอเคค่ะสำหรับเด็กๆนะคะที่นะคะเราจะเล่นเกมเก็บสิ่งของตัวนี้นะคะ ไม่ว่านะคะเด็กๆนะคะจะมีนะคะอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ในบ้านนะคะ เราสามารถเอามาเรียงนะคะ เป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็เราต้องจุดหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าวันนั้นเราชนะนะคะ เราก็จะหยิบสิ่งของตึ๊ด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 วิ่งหยิบสิ่งของใส่ bucket นะคะ หรือว่าใส่ถังนั่นเองนะคะ ถ้าใครนะคะเก็บสิ่งของได้หมดก่อน และจับแอปเปิลนะคะในตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ชนะไปเลย Let's enjoy!
Let's enjoy!
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับเกมวิ่งเก็บของเด็กๆอย่าลืมเล่นอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่หรือเล่นกับพี่กับน้องที่บ้านได้นะคะและสำหรับวันนี้คุณครูยาหยี Teacher เดเมียน Teacher เมย์และ Teacher จ๊ะจ๋าต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย